ครับหลังจากที่เราได้เรียนทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องความเหนี่ยวนำกันแล้วนะครับต่อไปเราลองไปดูโจทย์กันว่าเราสามารถวิเคราะห์คำนวณกันยังไงไปดูกันครับ ครับต่อไปเราลองมาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับโดยโจทย์ข้อนี้เขาให้เราคำนวณหาความเหนี่ยวนำนะครับ ซึ่งเกิดจากฟลักซ์แม่เหล็กขนาด5เวเบอร์ และกระแสขนาด 0.1 แอมป์ไหลผ่านขดลวดที่มีจำนวน20รอบนะครับ โดยถ้าเรามาวิเคราะห์ดูจากรูปนี้นะครับเราจะเห็นว่าเมื่อมีกระแสเส้นสีแดงนะครับไหลผ่าน ขดลวดก็จะเกิด สนามแม่เหล็กนะครับตามกฎมือขวานะครับ ซึ่งสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเกิดหลายๆเส้นนะครับเราก็จะเรียก ว่าความหนาแน่นฟลักซ์แม่เหล็กนะครับซึ่งโจทย์กำหนดให้มามีขนาด5เวเบอร์ โดยจากทฤษฎีที่เราได้ทราบไปนะครับจากที่อาจารย์สอนเราจะทราบว่า L นะครับหรือความเหนี่ยวนำสามารถหาได้จาก N ที่เป็นจำนวนรอบนะครับ คูณกับ ค่าฟลักซ์แม่เหล็กนะครับหารด้วยกระแส I นั่นเองนะครับ เมื่อเราลองแทนค่านะครับ N คือจำนวนรอบ20รอบนะครับ คูณกับค่าฟลักซ์นะครับซึ่งมีค่าเป็น5เวเบอร์นะครับหารด้วยขนาดกระแส 0.1 แอมป์ คำนวณออกมาก็จะได้เท่ากับ100หารด้วย 0.1 นั่นเอง ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 1,000 เฮนรี่ถูกไหมครับ เมื่อเราได้ค่าความเหนี่ยวนำออกมาแล้วนะครับเราลองมาวิเคราะห์เพิ่มเติมกันว่าถ้าหากเราเปลี่ยนแปลงค่ากระแส จะเกิดอะไรขึ้น โดยผมขอเพิ่มขนาด กระแสเป็น 0.5 แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นค่าความเหนี่ยวนำของตัวที่2นี้ที่กระแสใหม่จะมีค่าเท่ากับอะไรเราก็จะได้ว่า L2 มีค่าเท่ากับ N flux หารด้วย I2 นั่นเอง ก็จะมีค่าเท่ากับ20รอบ คูณ5เวเบอร์ หารด้วย 0.5 จะสังเกตเห็นว่า5กับ 0.5 สามารถหารก็ได้เป็น 0.1 นะครับเมื่อ 20 หารด้วย 0.1 ก็จะมีค่าเท่ากับ200 เฮนรี่นั่นเองนะครับ และขอเพิ่ม เติมนะครับโดยขอลดขนาดกระแสเป็น 0.01 แอมป์ละกันนะครับค่าความเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนะครับ โดยเราจะได้ว่า L3 นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ N flux หารด้วย I3 นั่นเอง ซึ่งเมื่อเราแทนค่า n เป็น 20 รอบ ฟลักซ์แม่เหล็กเป็น 5 เวเบอร์ หารด้วย I3 ที่มีค่าเท่ากับ 0.01 แอมป์ เราก็จะได้ออกมาเป็น 100 หารด้วย 0.01 ก็จะมีค่าเท่ากับ 10,000 เฮนรี่นั่นเองนะครับ เราลองมาวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ เมื่อเรา ลดกระแส นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า ค่าเหนี่ยวนำมีค่าเพิ่มขึ้น เมื่อเราเพิ่มกระแส ค่าความเหนี่ยวนำมีค่าลดลงนะครับ เมื่อเราเปรียบเทียบจาก กระแส 0.1 แอมป์ กับ 0.5 แอมป์ จะสังเกตเห็นว่าค่าความเหนี่ยวนำเป็นอย่างไรครับ ลดลงมาจาก 1,000 เหลือ 200 ก็คือลดลงมาเศษ1ส่วน4เท่านั่นเอง
โอเคไหมครับ
หลังจากที่เมื่อสักครู่นะครับ เราได้เปรียบเทียบกันว่าเมื่อเราเพิ่มกระแสและลดกระแสจะส่งผลต่อค่าความเหนี่ยวนำอย่างไร ต่อไปเราลองมาดูว่าเมื่อเราเปลี่ยนจำนวนขดรอบของขดลวดนะครับ จะเกิดอย่างไรขึ้นนะครับ โดยกรณีที่1นะครับ ผมขอ ใช้ขดลวดนะครับ ที่มีจำนวนรอบ 10 รอบนะครับ โดยขนาดของกระแส ยังเป็น 0.1 แอมป์เหมือนเดิม นะครับ และ ฟลักซ์แม่เหล็กเป็น 5 เวเบอร์เช่นเดิมนะครับ จะส่งผลอย่างไรต่อค่า L นะครับ เราก็ได้ว่า L4 ละกันนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ N ฟลักซ์ส่วนด้วย I แทนค่าครับ ก็จะได้เท่ากับ 10 รอบ คูณ 5 เวเบอร์ หารด้วย 0.1 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่าความเหนี่ยวนำตัวที่ 4 เป็น 5,000 เฮนรี่นั่นเอง นะครับ ไม่ใช่นะครับ 500 เฮนรี่นั่นเอง นะครับ ต่อไปลองอีกกรณีหนึ่งนะครับ กรณีที่ 2 ขดลวดขอเพิ่มเป็น 30 รอบนะครับ จะได้ว่า L5 เท่ากับ N flux หารด้วย I แทนค่าครับก็ได้เท่ากับ 30 คูณ 5 หารด้วย 0.1 ก็จะมีค่าเท่ากับ 150 หาร 0.5 0.1 นะครับ ไม่ใช่ 0.5 ก็จะมีค่าเท่ากับ 1,500 เฮนรี่นั่นเองนะ เราลองมาเปรียบเทียบกันนะครับ จากกรณีเดิมข้อเมื่อกี้เราได้ L1 ออกมาเป็น 1,000 เฮนรี่ เมื่อเราลดขดรอบของขดลวดนะครับ เป็น 10 รอบ กับเพิ่มไปอีก 10 รอบนะครับ จะสังเกตเห็นว่าค่าความเหนี่ยวนำนะครับ เพิ่มขึ้นทีละ 500 นั่นเองนะครับ